สวัสดีครับ จะพาไปชมวัดระฆังนะครับ
วันนี้เราจะพาไปชมวัดระฆัง และบอกเล่าประวัติกันค่ะ วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดบางหว้าใหญ่ ในสมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสร้างพระราชวังใกล้วัดบางหว้าใหญ่ โปรดเกล้าให้ยกเป็นพระอารามหลวง และเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช ในรัชกาลที่หนึ่งได้มีการขุดพบระฆังโบราณหนึ่งลูก ตัวระฆังที่ว่านั้นมีเสียงที่ไพเราะมาก ทำให้ชาวบ้านเปลี่ยนชื่อจากวัดบางหว้าใหญ่ เรียกชื่อใหม่กันว่าวัดระฆัง รัชกาลที่หนึ่งพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้นำระฆังที่ขุดได้ไปไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และสร้างระฆังใหม่ชดเชย เป็นจำนวน5ลูก พระราชทานนามใหม่ว่าวัดระฆังโฆสิตาราม พระประธานองค์นี้ได้รับการยกย่องว่างดงามมาก ไม่ว่าจะไปวัดไหนมา ก็ไม่เหมือนวัดระฆัง พอเข้าประตูโบสถ์พระประธานจะยิ้มรับฟ้าทุกที วัดระฆังมีโบราณสถานที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์สามองค์ พระปรางค์องค์ใหญ่ได้รับยกย่องว่างดงาม และเป็นต้นแบบที่สร้างในยุคต่อมา เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรมหาวิหาร อยู่ในเขตการปกครองคณะสงฆ์มหานิกายภาคหนึ่ง